ทำอะไรบ่าวไก่
นั่งเบิ่งหนัง เบิ่งคลิป เบิ่งหยังไปนี่ล่ะ
กินข้าวไป
ยัง
นี่ไปอำเภอมา ได้น้ำพริกมาฝาก
น้ำพริกอีหยัง
มีน้ำพริกแมงดา น้ำพริกตาแดง แล้วก็นี่ น้ำพริกนรกปลาช่อน เจ้ากินอันใด
น้ำพริกแมงดา มันขิวเว้ย น้ำพริกปลาช่อนติ
นรกปลาช่อน น้ำพริกตาแดง
โอ้ ตาแดงบ่ไหวดอก เผ็ดแฮง
เอาไหนกิน
โอ้ย พี้แล้ว น้ำพริกนรกพี้แล้ว แนวมันมักอะ โอ้ย แซ่บกะหม่องนี่ล่ะ
เจ้าคือมักนรก สารวัตรตาแดงนี่เด้ มันแซ่บ มันจัดจ้านดี
โอ้ย ตาแดงกินแล้วก็เจ็บหูเจ็บตา นรกนี่ค่อยแซ่บ มันค่อยสูดสาด หมู่พวกกะหลาย พู้น ลงไปยามใดก็ โอ้ย หมู่เต็มนรกนะ
เอา มันเกี่ยวหยังกับน้ำพริก
เอา ก็ยังว่านรกเนาะ นี่แหละมันแซ่บ คำว่านรกมันอร่อยหมดทุกอย่างนั่นแหละ รู้จักบ่ เอาใส่ถ้วยมา
หมู่หลาย
เออ
โอ้ย บักแห้งสวัสดิภาพมึงเอ้ย
ใส่ถ้วยมา นรกนี่แหละ อย่างอื่นบ่เอามา เอาไป ต่อไปจะไปหาซื้อมาเด้อ ซื้อแต่นรกมันมาให้
แตกสวดๆ อยู่นั่นแหละเนาะ
โอ้ย บ่ให้เว้า
มักเฮ้ย
ผู้ใดจัก โอ้ย หาซุ่มเหล้าอยู่ใต้เหล้าหมด
มักหลาย
ไป เอามากิน ก็ดีแหละ สิแซ่บแท้ ได้ยินว่านรก
แตกสวดๆ อยู่นั่นแหละเนาะ
เออ